อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว อือหือ มา ไป เออ มาอีก อื้อหือ เต็มไปเลย มา มาอีกไหม มาอีกไหม อืม อื้อหือ ยาวไปดิ คูณสอง สุดยอด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับนูน่าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นูน่าจะพามาเล่น Candy Burst เนาะ ก่อนอื่นก็เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนูน่าเหมือนเคยเนาะ ค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะแตกกันไหม ไปค่ะ วันนี้เรามีทุนมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไป เราเริ่มที่เบ็ดสิบบาทกันก่อน สักสามสิบหมุนเนาะ ลองไปกัน ยังไง อืม มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ โอเค เฮ้ย อุ๊ย ยาวอยู่ เฮ้ย อุ๊ย ยาวอยู่ มา มาอีกไหม อ่ะ มาอีก มาอีก อื้อหือ รัว รัว แตกรัวไปค่ะ อ่ะ อื้อหือ มา มา โอ้โห ยาว ยาวมาก เต็มแผงไปเลย อื้อหือ สุด โอ้โห รอบแรกก็ สองร้อยสิบแปด บาท เบาๆไปค่ะ ไป ไปดูกันต่อค่ะ ยังไง เพิ่งหมุนไปสี่รอบเองนะ เมื่อกี้ ลองดูกันต่อค่ะ อุ๊ย มันก็เริ่ม <laughs> มาน้อยแล้วเนาะ อ่ะ ยังไง เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามารอบเดียว อุ๊ย เฮ้ย จริงดิ อุ้ย มาแบบนี้น่ากลัวนะ <laughs> ไป เพิ่มเบ็ดดีกว่า เอายี่สิบ เหมือนเดิม ไปค่ะ สักสามสิบหมุน เดี๋ยวถ้ายังไงค่อยเพิ่มเบ็ดอีกที อ่ะ เฮ้ย เงียบอีกแล้ว เฮ้ย อย่าเงียบยาวอย่างนี้ดิ เออ มา มาอีก มาอีก อื้อหือ ไม่มาว่ะ อ่ะ ยังไง scatter ก็ไม่เข้าเลย อะไรยังไง <laughs> เฮ้ย bet ยี่สิบ เงียบกริบ อ่ะ ไปไปมามา จะหมดแล้วนะ อื้อหือ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาแม่ง bet สามสิบไปเลย หมดก็หมด หมดรอบนี้คือหมด ไปค่ะ ยังไง จะได้ปะล่ะ โห ดูทรง ทรงเงียบกริบ อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว อือหือ มา ไป เออ มาอีก อื้อหือ เต็มไปเลย มา มาอีกไหม มาอีกไหม อืม อื้อหือ ยาวไปดิ คูณสอง สุดยอด อื้อหือ มา โอ้โห นึกว่าจะไม่เข้าแล้ว ได้ไป แปดร้อยหนึ่งบาท อ่ะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้เราค่อยๆคืนทุนกลับมา เฮ้ย ยังไง เฮ้ย จะเอาไปอีกอ่ะเนี่ย ไม่ไหวมั้ง <laughs> เอายังไงมา อื้อหือ อะไรยังไง เออ มา มาอีก มาอีก เออ นั่นแหละ มาอีกป่ะ อืม มา โอ้โห เออ นี่ ต้องมาอย่างนี้ เออ เอา คูณสอง อื้อหือ เอา โห เต็มไปเลย นี่ มา ยังไง อื้อหือ ตาย ปั่นไปสามสิบเกือบหมดแล้วนะ โอ้โห ดีนะได้คืน มา ต่อ อื้อหือ เฮ้ย รอบนี้ยาวอ่ะ สุดยอด เออ จบไป แปดร้อยเจ็ดสิบสี่บาท อ้าว มา มาต่อกัน ยังไง โอ้โห สุดยอด โคตรสวย เอามาอีก มาอีกไหม อื้อหือ คูณสองไปก่อน ดูอีกรอบนึงดิ โอ้โห สุดยอด เป็นไงล่ะ เออ เนี่ย โอ้โห กว่าจะมาเล่นเอาใจจะขาด เออ คูณเพิ่มไปอีก อื้อหือ สุดยอด มา มาอีกยาว ยาว ต่อต่อไป คูณไปอีก อื้อหือ สุด ตะกี้เกือบตายแล้วนะ มาช่วยชีวิต โอ้โห มายาวไปเลย สุดยอด เนี่ยแหละที่รอคอย โอ้โห มา ต่อ ต่อ ต่ออีกไหม ต่ออีกไหม อื้อหือ มา มาอีก โอ้โห จบแล้ว สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาท โอเคเลย ไป ยังไง โอ้โห สุด ท้าย สุดท้าย อ่ะ ลองอีกสักรอบหนึ่งเนาะ เอาเบ็ดสี่สิบไปเลย อ่ะ สามสิบหมุน จบนี่ก็พอแล้ว จะได้หรือไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน อื้อหือ เงียบกริบ พอตอนแตกก็แตกรัวเชีย ตอนนี้โหเงียบกริบ อื้อหือ มา เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว มาอีก มาอีก อื้อหือ ต่อไหม ต่อไหม เออ มา มา อื้อหือ โอ้โห คูณสอง เฮ้ย มันคูณดีนะเนี่ย อื้อหือ บทจะได้ก็ได้ซะ อื้อหือ มา มาอีก มาไหม อื้อหือ เออ ไประเบิด โอ้โห มาอีก มาอีก อื้อหือ แคนดี้คูณสองอีกแล้ว ไป โอ้โห ยาว โอ้โห เกือบหมด อื้อหือ มา ลูกอมไปสามเม็ด เรียบร้อย อื้อหือ มา มาอีกไหม มาอีกไหม อื้อหือ ไป ยาวไป ยาวไปเลย มาอีกป่ะ เออ เอา เอาให้สุด อื้อหือ มา มาอีก มาอีก มาอีกป่ะ โอ้ ไป จบที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ อื้อหือ รอบนี้ถือว่าสวยงาม อ่ะ ไปต่อ ได้อีกป่ะล่ะ เออ มา มาเปล่า มาอีก อื้อหือ มาอีก มาอีก เออ โอ้โห มา ต่อเนื่อง อืม ระเบิดบึ้มไป อ่ะ ยังไงอีกเก้ารอบ อ่ะ ห้า สี่ สาม อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ อ้าว จบแค่นี้ซะละ อ๋อ มา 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 เฮ้ย ระเบิด ระเบิดบึ้ม ได้อีกปะ อ๋อ จบแค่นี้ อ่ะ โอเค วันนี้เราพอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะ ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าคลิปหน้าหนูน่าจะพาไปเล่นเกมอะไรกันนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย